สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตร2ตัวล่างชุดดาวกระจาย ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ สำหรับแนวทางของสูตร2ตัวล่างชุดดาวกระจายนะคะชุดนี้เป็นชุดกรณีพิเศษเลยนะคะ ฟังชื่อสูตรนะคะถ้าเกิดสูตรนี้เข้านะคะงวดหน้าเราก็ตามที่สูตรนี้นะแต่ถ้ามันไม่เข้าก็ดูไว้ก่อนละกัน เพราะว่าตัวเลขเนี่ยถ้าสูตรนี้เข้านะคะ คำว่าชุดดาวกระจายของอาจารย์ก็หมายถึงว่าสูตรอื่นๆที่เราทำคำนวณมาทั้งหมดนี่คือหลุดกระจายนะคะหลุดกระจายไปเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครชอบก็เพิ่มเติมไว้ได้เพราะตัวเลขค่อนข้างน้อยชุดนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเทียบให้นะคะแล้วก็มีอาจจะมีเพิ่มอีก1ชุดนะหรือถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ เนื่องจากชุดดาวกระจายเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้าพวกกับสูตรครบ2ตัวล่างของเรานะคะแต่ก็ชมไว้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้นะคะ ตั้งแต่งวดที่ออก63นะคะ ระยะ3งวดรวดนะคะที่มันเข้านะแล้วเดี๋ยวงวดนี้จะเป็นงวดที่4มาดูงวดแรกเลยเนาะงวดที่1วิธีการคำนวณนะคะเราจะใช้ตรงนี้เลยนะ งวดที่ออก63เนี่ยอาจารย์จะใช้8 1 8 1 1 8 5 2แล้วก็50นะคะมาเป็นตัวคำนวณสูตร เราจะใช้ บริเวณข้างบนนี้นะคะเป็นส่วนใหญ่ ตัวแรกอาจารย์จะตั้งนะคะแสนหมื่น ทำเหมือนกันทุกงวดเลยนะ แสน แล้วก็หมื่น แล้วก็พัน ร้อย แล้วก็10บน แล้วก็หน่วยบน ประมาณนี้นะ เป็นคู่นะคะ แสนหมื่นพันร้อยแล้วก็10บนหน่วยบนเอาแค่นี้มาตั้ง ทำการบวกกัน 8 1 9เป็น14ได้4 10เป็น11ได้1นะ เสร็จแล้วเราก็บวกแบบร้อยมาลัยเอา4กับ1บวกกันเป็น5แล้วก็4 5ได้9 1 5ได้6นะคะ ออกเป็นรูปดาวกระจายแล้วนะคะแยกแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอา2ตัวนี้บวกกัน9กับ6ก็เป็น15 5แล้วบวก1เป็น6ตอนนี้มันจะอยู่ที่2ตัวนี้นะ5กับ6แต่ถ้าเรากันไว้นะก็จะเป็น4ตรงนี้ ลดมานะคะ4 5 6 2นี้บวกกันนะ ตามนี้ ต่อไปสูตรที่2สูตรที่2นะ เราใช้แสนหมื่นพัน8 1 1ต่อตรงนี้เลยเนาะ8 1 1 8 1เป็น9 1 1เป็น2 9กับ2เป็น11แล้วก็เอา2ตัวนี้บวกกันได้0 1 2ได้3แล้วก็0กับ3ได้3ของตัวนี้บวกกันนะ แล้วเราพอเราบวกแล้วอันนี้สำคัญนะตรงนี้เราจะใช้แค่ตรงนี้นะ เอามาบวกกัน0กับ3ก็ได้3แล้วก็4ตรงนี้เราจะลด2ครั้ง2แล้วก็1แบบนี้โอเค ข้างบนมันจะมีทั้งหมด2ตัวเนี่ยแหละแถวบนนะ อันนี้คือ10อันนี้คือหน่วย แล้วผลออกของงวดนี้คือ63ออกตัวนี้นะ6 3 6 3จะเป็นตัวตรงเลยค่ะตรง วิธีการเลือกของหน่วย ของสาลิกานะ ที่เห็นไว้ตรงนี้แล้วกัน ถ้าเป็นสาริกามันจะเป็น35ใช่ไหม3กับ5ไล่มาก่อนนะอันนี้มันไม่มี5ใช่ไหมมันมีแต่เลข3มันก็หมายตาไปเลยเป็นเลข3นะคะ แล้วถ้ามี ตัวท้ายเล่มเนาะ ท้ายเล่มจะเป็น16มาตัวเด่นนะ16จะเป็น63เนี่ยมันจะเข้า6วิธีการไล่นะ6อันนี้ก็คือมาเทียบกับตัวนี้เลย6นะ สูตรที่เราคำนวณมาก็ตามนี้6สูตรงวดที่1โอเค เดี๋ยวอาจารย์ค่อยลดหน้าจอให้เห็นทั้งหมดนะเราได้แล้วนะ63อันนี้เรามาดูงวดที่2งวดที่2ทำเหมือนเดิม งวดที่2ก็คือ อาจารย์เปิดไปตรวจก่อน จะมีตรงนี้นะคะ99 48แล้วก็65 99 48 65เอามาตั้งเรียงกันรางวัลที่1นะ99 48 65ทำเหมือนเดิมนะแล้วบวกกัน19เนาะ7กับ5ก็เป็น12โอเค9กับ2ก็เป็น11 1กับ9เป็น10 1กับ2เป็น3แล้วเราก็เอา2ตัวนี้บวกกัน0 3ก็ได้3ก็เป็น3 4บวก1นะ ฝั่งนี้ถ้าเกิดเราจะ ลดไว้เนาะก็เป็นเลข2แต่มันจะออกอยู่ตอนนี้มันจะอยู่ที่2ตัวด้านขวามืออาจารย์นี่แหละนะตอนนี้เราก็ทำอีกสูตรหนึ่ง แสน หมื่นพันเนาะ9 9 4 9 2เป็น18 9กับ4ก็เป็น13 8กับ3ก็เป็น10 8และ9 10 11ได้1นะ1กับ1กับ8ตัวนี้เป็น9 1กับ3เป็น4เอา2ตัวนี้บวกกัน9กับ4ก็เป็น13ได้3แล้วละเอาตัวหน้านะคะบวกกัน9กับ3ก็เป็น12 2 3เนาะ อันนี้2แล้วก็1 0โอเคประมาณนี้นะคะแล้วผลออกของงวดนี้ถ้าเป็นสูตร ดาวกระจายนี้ก็จะออกมาที่31ใช่ไหม31 3ตัวนี้เนาะ แถวนี้แล้วก็1ตัวนี้ โอเคมันออก31สูตรนี้เดี๋ยวเวลาอาจารย์ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะทำเป็นครบล่างให้นะสูตรที่2เนี่ย ใครจะทำเองก็ได้เนาะไม่ต้องรออาจารย์ ออกมาที่3 1 3 1นี่63นะ อันนี้3 1โอเค วิธีหาตัวข้างล่างนี้ถ้าเราจะใช้ศัพท์ของสาลิกาช่วยใช่ไหมอันนี้ก็เข้าตรงเหมือนกัน สาลิกาของอาจารย์สอนไปหมดแล้วนะ แต่ไม่ได้บอกชื่อเฉยๆแต่ตัวอาจารย์ตั้งไว้มันจะเป็นอันนี้3กับ5อันนี้จะเป็น9กับ1 9กับ1แนวทางของหน่วยนะตัวนี้คือหน่วยล่างเหมือนกัน2ตัวมาตัว น่าจะเขียนไว้ให้ในครบ ไม่ใช่นะในโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายล่างนะที่อาจารย์วางไปให้อันนี้ก็คือแนวทางของหน่วยเทียบนะคะ หน่วยเทียบเราก็เอา3กับ5มาดู1 2 3 4มาชนตัวเดียวนะเลข3ตอนนี้9 0 1 2กับ9กับ1 9กับ1อันนี้มาชนตัวเดียวนะเลข1นะคะ สัมพันธ์กันนะสัมพันธ์กันเลข1เราก็จะได้เลข1แล้วถ้าเป็นท้ายเล่ม ตัวนี้3กับ8นะ ท้ายเล่มนะมันจะได้3กับ8อันนี้ออก6 3เนี่ยอันนี้เข้าตัวนี้6 3อันนี้3 1อันนี้คือสาลิกากับท้ายเล่มนะของอาจารย์เดี๋ยวหาให้ ตามนี้นะอันนี้เรา2งวดแล้ว ต่อไปดูงวดที่3ก็คือของงวดที่แล้ว ก็ทำเหมือนเดิมเปิดก่อนนะ ตรงที่ออก31ใช่ไหมเราก็มาดู50 63แล้วก็56เอามาตั้งเลย50 63 56 50 63 56เอาทั้งหมดนี้บวกกันก่อน เป็น16เป็น9อันนี้6กับ9เป็น15 6กับ5เป็น11 5กับ9เป็น14เห็นไหม แล้วอันนี้ก็บวกกัน2ตัวนี้1 4เป็น5 5เดินไป6แล้วถ้าเราลดไว้ก่อน อาจารย์ลดให้ดูเนี่ยเพราะว่ากันมันพลาดกันมันไม่มาตามที่เข้ามาอันนี้ก็จะเป็นเลข4ใช่ไหม ลดตามดินสอเนี่ยแต่มันยังไม่มาเห็นไหมมันจะมาอยู่2ตัวที่อาจารย์เขียนให้เนี่ย อันนี้เราก็จับทำสูตรที่2ต่อ สูตรที่2เราก็เอาแสนหมื่นพันจาน5506เนาะ506 5 6เป็น11นะ อันนี้1 5 1 6 1 6ก็เป็น7อันนี้บวกกัน6 2 12ก็เป็น13ได้3นะเราเอาเฉพาะคู่หน้าตัวหน้านี้บวกกัน6กับ3แล้วก็ยืนไว้ก่อน9 0อันนี้ลดมา8แล้วก็7โอเคนะ ผลออกเนาะงวดนี้ออกมาอะไรล่ะ58งวดที่แล้วนะ58แล้วก็ดูตัวนี้เราเลข5อันนี้เลข8มันจะเห็นนะ58นี่ โอเค สูตรดาวกระจายนี่ก็ยุ่งยากหน่อยนะ อันนี้ก็คือถ้าอันนี้บนอันนี้แถวบน10แถวล่างหน่วยก็จะมาเป็นตรงเลยใช่ไหม ตรง แล้วถ้าเป็นของสาลิกา ตรง นี้91ใช่ไหมแล้วนี้ก็เป็น8กับ0หลักหน่วยนะอาจารย์สอนสูตรนี้บอกสูตรนี้ไปให้ในโค้งสุดท้ายล่างนะคะ8กับ0อันนี้มี2ตัวเลยทั้ง8ทั้ง0นี่ก็มี8นี่ก็มี0นี้มันตัดไม่ได้เนาะแต่มันก็เข้ามาตัวนึงนะคือเลข8ใช่ไหม มันตัดไม่ได้นะแต่ถ้าอันนี้ตัดได้ตัดได้อันนี้ตัดไม่ได้ มันก็ตรงนี้ถ้าเป็นท้ายเล่มจะเป็น5เดี๋ยวนะท้ายเล่ม50ท้ายเล่มเป็น50นะวันนี้ออกมาที่58ใช่ไหม มันจะมาสูตรละตัวใช่ไหม58โอเค เราอิงที่เราคำนวณมาก่อนนะเพราะมันจะเป็นปักหลักให้แล้วส่วนตรงนี้นะก็จะเป็นหน่วยล่างสูตรนี้อาจารย์ลงไปให้ในโค้งสุดท้ายล่างนะคะโค้งสุดท้ายล่าง นี่ ไปดูได้ในโค้งสุดท้ายล่างต่อมาเราคำนวณงวดนี้เลย ดูไว้ก่อนเนาะ เราก็เอาเหมือนเดิมเนี่ยแหละ คือ07 46แล้วก็46 07 46แล้วก็46ถูกไหม ถูกแล้วนะ แล้วบวกเลย4 0 4 4 8 6 2 12เป็น9 9กับ7 8กับ9เป็น17 7 2 14เป็น15 7กับ9เป็น16อันนี้ก็บวกกัน เป็น11ได้1 2ลดลงมาอันนี้0นะ กันพลาดนะคะท่านผู้ชม สามารถเลือกได้ตั้งแต่0 1 2เลยนะ แล้วแต่คนเลือกนะ นี้เราก็เอาตรงนี้แสนหมื่นพัน074ก่อน สูตรที่2นะ0 7 4 0กับ7ได้7 7กับ4เป็น11 7กับ1เป็น8ใช่ไหมแล้ว2ตัวนี้บวกกัน7 2 14เป็น15 8กับ1เป็น9แล้วก็เอามาบวกกัน เราเริ่มแบบดาวกระจายออกไปใช่ไหมพอเรากระจายตัวเลขเสร็จเราก็เอาตัวเลขที่เราคำนวณได้2ตัวสุดท้ายนี่5กับ9ก็เป็น14 4นะ แล้วก็เราเอาเฉพาะข้างหน้านี้นะ บวกกันเราจะได้ที่เลข9 0นี่ลดลงมานะ8แล้วก็7นี่แหละ ตัวเลขมันก็จะมี ถ้าเอายาวมาถึงนี่เลยก็คือ0 1 2กับ7 8 9ตัวข้างบนนี้3ตัวนะเดี๋ยวเราเลือกไว้3ตัวส่วนข้างล่างนี่เรามาเทียบกันเนาะ กับหน่วยล่างที่เราคำนวณมาได้ของงวดนี้ใช่ไหมก็คือ สาลิกานะก็ อันนี้คือสาลิกานะ ก็คือ9กับ1เป็นแนวทางของเลขคี่ถ้ามันมีเลขคู่อยู่2ตัวเนี่ย มันก็เลยไม่ค่อยสวยใช่ไหมมันเป็นเลขคี่นะก็คือ9อันนี้7กับ9 7กับ9อันนี้9กับ1ใช่ไหมมันจะชนที่เลข9 1ก็ไม่สวยใช่ไหมก็จะชนเลข9แล้วถ้าท้ายเล่มตรงนี้มันจะเป็น9กับ4นะ9กับ4นี่แหละ ใครจะชอบ ตรงนี้ไม่มีเลข0 1 2ใช่ไหม0 1 2ไม่มีใช่ไหมคะ9กับ4เพราะฉะนั้นมันสามารถเอามาเลือกที่ตัวชนตัวนี้ก็คือเลข9เลข9นะ งั้นเราก็หมายตาที่เลข9ไว้ โอเคนะ เลข9เราก็เอาเลข9มาจับ อาจารย์จับให้0เลยนะตั้งแต่ตัวนี้เลยลดลงมา0 9 1 9แล้วก็2 9นะคะมีแค่นี้ ถ้าเป็นสูตรนี้มันจะได้3ชุดนี้ก็คือ0 9 1 9แล้วก็2 9ตัวเต็งๆมันอยู่ที่1 9 2 9นี่นะฮะแล้วก็รอผลเลย เขียนไงล่ะรอผลตรงนี้แล้วกันเนาะ วันที่1 ตุลาก็คือวันนี้นะคะ68 ดูที่มันจะออกตัวไหน ระหว่าง19นะที่เราคำนวณ กับ29แล้วตัวนี้อาจารย์ถอยมาให้ตัวหนึ่ง09 19 29นะ09ในครบล่างนะคะก็แล้วแต่คนชอบนะก็มีอยู่นะ09แต่19จะไม่มีนะแล้ว29มีนะคะในครบล่างนะคะ BBT 1ก็ได้ แต่ถ้าเป็นครบล่างในชุด ที่จับชนกันแล้วนะมันจะชนกันที่ชุดเดียวก็คือ89ในตัวที่ฟันอันนี้เราดูนะอันนี้มันเป็นของชุดดาวกระจายนะคะสามารถเพิ่มได้เป็น09 19 29แต่ตัวที่อาจารย์ฟันไว้ให้นั่นก็คือ89นะคะ ชุดเดียวเนาะที่อาจารย์ฟันให้คือ89นี่แหละ จากปักหลัก10ล่างหลักหน่วยล่างแล้วก็ชุดต่างๆนะอาจารย์ให้แค่ชุดเดียวคือ89ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นชุดดาวกระจายมาอาจารย์บอกเลยว่าสูตรที่เราทำมาก็หลุดกระจายนะฮะหลุดกระจายเพราะฉะนั้นก็จะมี89 19แล้วก็29รอผลเนาะฝากช่องนิดหนึ่ง Me De Channel ขอให้ทุกท่านนะคะเสี่ยงโชคอย่างมีสตินะ มันไม่มีใครทราบนะคะว่าเลขจะออกอะไรเอาที่เราชอบแล้วกันเนาะอันนี้อาจารย์ก็คำนวณแล้วก็สอนให้อย่างละเอียดเลยนะ ก็ถ้าหมายตาไว้เนาะ พอดีนะอาจารย์ก็เกิด29เนาะ29แต่มี2ก็ติดตัวมายากของอาจารย์บางสูตรแต่มันก็หลุดได้นะ29เอาถ้าใครชอบก็ตามนี้เลย ลองเลือกดูนะ อย่างนี้เราก็รอ ต่อไปนะว่ามันจะมาไหมเพราะไอ้ที่ผ่านๆมานี้มันเข้าตรงทุกงวดเลยนะ นี่แหละอาจารย์ก็จับให้หมดแล้วเนี่ยมันจะปี1แล้วใครจะมาเลือกเอาตัวนี้ก็ได้7 8 9 0แต่ถ้าอาจารย์มาเทียบกับหน่วยล่างของสาลิกานะมันจะเป็นเลขคี่นะคะท่านผู้ชมนะ อาจารย์จะลดหน้าจอนะให้ FC ได้แคปไว้ ลองไปคำนวณเล่นๆสูตรอะมันถ้าเป็นสูตรมันต้องเข้าของงวดเก่านะงวดใหม่นี่ไม่มีใครทราบนะว่ามันจะเข้าหรือมันจะไม่เข้านะอยู่ที่เทคนิคการคำนวณแล้วก็ดูวิธีการว่าโอ้ถ้าเราชอบมันแปลกดีนะหน้ามาก็จัดไปถ้าเราไม่ชอบก็ชมมันผ่านไปดูมันไปสักงวดหนึ่งก่อนก็ได้เพราะว่าถ้างวดนี้มันเข้างวดหน้าเราก็สามารถตามได้มันเป็นระยะสั้นๆนะคะ เป็นระยะฉกฉวยนะคะหรือว่าระยะหวังผลนะคะคลิปนี้เนาะขอให้ FC ของทางช่องโชคดีอาจารย์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ